แล้วเราก็ถึงสิงคโปร์นะครับ นี่อยู่ที่บ้านนาตุกตา เราเอื้อยทำอะไรอ่ะ
หมอน
ฮะ
ดูหมอนเนี่ยตรุษจีนมากๆเลยค่ะ
จัดหมอนทำไม ทำไม
ไม่เคยเห็น
ทำไมต้องแอบเสียงขนาดนั้น
ไม่เคยเห็นหมอนสีแดง
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาตุกตานะครับ ก็มาพักกันนะครับ
ดูขนม
เมื่อคืนพักอยู่ที่บ้านน้องเนาะ แล้วก็ตอนนี้
ดูขนม
ไหนขนม
นี่น่ารักจัง
ขนม นี่ อันนี้คือน้อง มีเราด้วยหนึ่ง ในห้องครัว อาหารให้ทานอาหารง่ายๆโคโคลี
ก็
โคโคลี
sit down
sit down เออ
come on come on come on
come here come here sit down sit down
sit down
sit down เออ
อ๋อ
ตอนนี้มาร้านของเอ่อญาตินะครับ ที่รู้จักกันนะครับเขาก็เปิดร้านขายเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะปลาเอื้อย
ร้านขายของ gift shop กิฟของเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
เออน่ารักกรุบกริบ
ของปีใหม่ ของมุ้งมิ้ง
ของมุ้งมิ้งอะไรอะเอื้อย
ไม่รู้ เนี่ยทางเงี้ย
เมืองไทยก็มีไหมคุณน้อง
ตรงไหน นี่ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
มันเป็นของเล่นแบบว่าเด็กๆ น่ารักใสๆอืม
Booking อ่ะ เอาหรือซาปะละ
ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เรากำลังจะไปที่สถานีอะไรอะแคลแลงนะครับแคลแลง
แคลลัง แคลแรง
แคลลังนะครับ เป็นโรงแรมที่เราจองไว้ชื่อโรงแรมว่า New Happy World เอ้ย New Happy Hotel นะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟใต้ดินนะครับ จากนี่สถานี Beauty World นะครับ ไปเปลี่ยนรถเอ่อไปเปลี่ยนคันนะครับ ที่บูกิส แล้วก็เราจะไปลงที่อะไรนะ
แคลแรง
คาแรงนะครับ
โอเค
โดยใช้นี้การ์ดตัวนี้ อันนี้คุณน้าเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับผมกับเอื้อยคนละใบเนาะแล้วก็ให้เติมเงินเองนะครับ ก็สะดวกในสิงคโปร์นี้ก็คือว่าเดินทางด้วยด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยสะดวกมากนะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญได้ได้หมูแผ่นมากินด้วย แต่เราไม่มีข้าวเหนียวอ่ะ คืนนี้เราไม่อดตายแล้ว อาจจะกินหมูแผ่นกัน
ฉันน่าทำไม่มีข้าวเหนียวหรอ
เราซื้อ
มาแล้วมาแล้ว
เราซื้อข้าวเจ้าไปกิน
มาแล้วค่ะ
เดินมาที่พักจาก เอ็ม อาร์ ที นะครับ มาที่เนี่ยไม่ไกลเลยนะครับ เขาบอก สิบสอง นาที แต่เราเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมง หน้าแบบไม่เหนื่อยมากเลย นี่ก็คือโรงแรมของเรา New Happy โรงแรมรูหนูของเราที่เราจะอยู่นะครับ สี่คืน เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ทริปแบบประหยัดที่สุด ดูจากหน้าปลาเอื้อยแล้วไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
หัวเปียก
หัวหัวไม่เปียกเลยใช่ไหม
หัวเปียก เหมือนลูกวัวเพิ่งเกิด มันไม่ไหว
ซูมให้ดูหน้าชัดๆ ดูดูความเปียกของเส้นผม
มันเปียกมากเลยเหรอ มันเปียกเลยใช่ไหมมันซกเลยใช่ไหม
นิดนึง เออ มันเป็นเหงื่อ ตอนนี้ปลาเอื้อยเจอเนื้อคู่แล้วนะ
เอ้า ไม่ใช่ป่ะวะ
ใช่ไหม ชอบใช่ไหม
ไม่สเปคนี้
แล้วถ้าเขาชอบล่ะ แล้วเราก็ขึ้นมาบนห้องแล้วนะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง คุณน้อง คุณน้อง
เพ่
ห้องเป็นไงบ้างครับ
มันไม่ใช่อย่างที่คิด มันไม่เหมือนในรูป
ไม่ คืออันเนี้ย แทนที่จะปู <laughs> แทนที่จะหาผ้าปูมาสักนิดนึงก็ไม่ปูเนาะ
คืออะไรอย่างอะ
อันนี้เราเช่า เอ่อ เราอันนี้มาคืนละเท่าไหร่นะ
พันหกร้อยค่ะ
คืนละพันหกร้อย เรา เราเช่ากันทั้งหมดสี่คืน
สี่คืน
ก็ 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 ก็โอเคอ่ะสำหรับการอยู่สิงคโปร์
ไปดูห้องน้ำ
พันหกก็คือได้ประมาณนี้ คือถูกสุดแล้วนะ
อ๋อห้องน้ำ
คือที่เช็ค ที่เช็ค price ก็คือว่าราคาก็คือว่าถูกสุดละ ดูฝักบัว เอ
เวอร์
อ มีร่องรอยของการเกิดสนิมนิดนึง
หัวเตียงคือแบบ
แต่มีการน้ำร้อนให้นะจ๊ะ
คือดีเลยใช่ปะ
เออ ดีสุดแล้ว ระวังหัวออก อะไร
หัวเตียงน่ากลัว
ทำไมหัวเตียงน่ากลัวยังไง
ไม่รู้ว่ามันคือมันน่ากลัว ดูดิ
อะไร
แผ่นผนังนี่คือ
มึงเขียนเลยเนี่ย เอื้อยเขียนเลย
จะบ้า
เอื้อยรัก รักรักใครสักคน
รักใคร แค่
น้องปลา
หืม
ปลาเอื้อย ตอนนี้หิวข้าวเหรอ
หิวมากขอหนึ่งแผ่น
ทำไมไม่ไปซื้อข้าวข้างนอกกินอ่ะ
มันร้อน
อ๋อ มันร้อนใช่ไหม
อืมหิวมากเลย
ทำไมกินแบบว่าคนเดียวไม่เผื่อแผ่คนอื่น
คนละครึ่ง เนี่ยค่ะหมูแผ่น
หมูแผ่นที่สิงคโปร์อร่อยนะ จะบอก โดยเฉพาะตรงไชน่าทาวน์อร่อยมาก
อืม อันนี้ซื้อจากชนะทาวเหรอ
ไม่ใช่
อะไรนะ โอ้อันนี้ลำ
นี่คือเด็ก เด็กลำยองของเรา
สีนี้อร่อยค่ะ
สีอะไร อ่ะ ให้เห็นขวดหน่อย มาตินี่
สีใส
สีใส เป็นแบบหวานๆนะครับ
เอออันนี้หวาน
อีกขวด อีกขวดกินไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ถูกใจปลาเอื้อย
ใช่กินมัน
ไหนดูดิดูอีกขวด
แบบนี้วันนี้ไม่ลำ
อันนี้จะไม่ค่อยหวาน
ส่วนเฟือง
อืม
หายใจออกแล้วมันแบบเป็นกลิ่นแปลก
ทำไมจะเมาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอเอื้อย
ๆมันหนาวคือแอร์มันเย็นมากอ่ะก็เลยต้องกินนะกินแล้วแบบ
น่าสงสารอ่ะ น้ำแข็งก็ไม่มีดู
ร้อนวูบวูบตรง
เอาเอาแก้วมาดูหน่อยสิ
แก้วโฟม
เป็นแก้วโฟม
อืม
คือตอนเนี้ยเกลียดอะไรรู้ไหม
อะไร
เกลียดผ้าห่มอ่ะ <laughs> คือแบบ
ผ้าห่มเหมือนแบบนักท่องเที่ยวตกอับอะ
เออคือแบบผ้าห่มคือ ผ้าห่มคือ มันจะอุ่นไหมถามว่ามันจะอุ่นไหม
ไม่น่าอุ่น
ดังนั้นเราต้องกินแอลกอฮอล์เพื่อบอกว่าให้มัน ไม่หนาว
เป็นไงคะอุ่นไหม
อุ่นขึ้นมาทันทีเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนเกลังนะครับ กำลังหา อาหารทานกันแสงกำลังดีเลยปลาเอื้อย
เนี่ยเขาบอกร้านเนี้ยอันดับหนึ่ง
ร้านไหน ข้าวมันไก่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว แล้วจะกินข้าวมันไก่ไม่ใช่เหรอ
อันดับหนึ่งของ ไม่อันดับหนึ่งของการค้นค้นหา
ร้านนี้ไง ข้าวมันไก่ สามเหรียญ ถ้าเป็นเซตก็ สี่เหรียญ
ร้านนี้อะปะ
เออปะ สรุปเรามากินข้าวมันไก่นะครับกินคนละเซตไปเลยข้าวมันไก่สิงคโปร์เป็นเซตนะเซตละ
เอาน้ำอะไรปะ
สี่เหรียญ
เป็นการมาเที่ยวที่สูญเปล่า
เพราะ จะลืมหมดเลยเหรอ
ใช่
นี่ข้าวมันไก่
เฮ้ยขออันนี้ได้ปะ
เน้นๆมาด้วยเซตผัก
ขออันนี้
อะไร
อันนั้นมันไก่แห้งกูไม่ชอบ
เขาต้องกินด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกูก็จะกินอันนั้น บอกตามตรงเลยว่า
เกือบอร่อยละ
<laughs>
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันรสชาติมันไม่ค่อยถูกถูกปากคนไทยอ่ะ
ไม่อร่อย ไม่อันเนี้ยมันไม่อร่อย
เออคือจริงๆมันอร่อยกว่านี้ใช่ไหม
มี เจ้าอื่นอร่อยกว่านี้ อันเนี้ยไม่อร่อยจริงๆ
รู้เรื่อง
บอกแล้วว่าทริปนี้เป็นทริปแห่ง โชคดี และแล้วเราก็มาติดฝนที่ก่อนที่จะถึงไชน่าทาวน์เป็นไงบ้างครับป้าเอื้อย
สงสัยจะไม่ได้ไปอ่ะ
ฮะ
มันไม่ได้ไปแน่เลยอ่ะฝนมันตกอ่ะ
จริงๆกลับไปเมืองไทยต้องต้องไปไหนครับ
ทำบุญ
<laughs> ไปวัด
ใช่คือฝนตกอ่ะมาถึง คือตรงนั้นใช่ปะแดงๆนั่นใช่ปะ
ใช่ อีกนิดนึงอ่ะคือจะถึงไชน่าทาวน์แล้ว คนเยอะมาก ไชน่าทาวน์คนเยอะมาก
เดี๋ยว ไม่โฟกัสอ่ะอ่ะ
ดูดูนี่ โคมสวยโคมสวย คนเยอะมากตอนนี้ เป็นไงชอบไหม ฝนตกชุ่มฉ่ำชละ
แชร์หมดเลยรองเท้าโป่งรองเท้าเปียก
และแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ไซน่าเต๋า ไซน่าเต๋าไหม คือคนเยอะจนแบบว่าถ่ายรูปกันไม่ได้อะ
น้ำหยดใส่หน้า น้ำ
ไซน่าเต๋าอ่ะ
เยอะมากนี่ก็สำเพ็ง
คือเดี๋ยวเราควรจะไปที่อื่นไหม
ใช่
มารีน่าไหม
ดีกว่านะ
เบไหม
เบเบเบ
สักเบสองเบตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณ
ในสิงคโปร์
center ของทุกอย่างนะครับ เมอร์ไลออนอยู่ฝั่งโน้นนู่น เมอร์ไลออนอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราอาจจะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะไปมารีนาเบย์อ้าว
นั่นน่ะเหรอเล็กๆนั่นน่ะเหรอ
เออ
อ้าวทำไมเล็กจัง นี่เข้าใจว่าแบบใหญ่เบ้อเริ่มแบบ ใหญ่เท่าตึกอ่ะ
เบอร์เริ่ม
ไม่ค่ะ
เวอร์เกินอ่ะ ใหญ่เท่าตึก นี่ตึกข้างบน Good night
โอ้ยสวยอะไร
ป้าเอื้อยเนี่ยบอกว่าจะซื้อเบอร์เบอรี่
คือชอบนะแต่แบบไม่มีปัญญา
ฮะ
ไม่มีปัญญา
ทำไมไม่มีอ่ะ ก็แค่เบอร์เบอรี่อ่ะ เอื้อย
ค่ะไม่เท่าไหร่
ฮะ
ตังค์อะมีเป็นร้อย
มีเป็นร้อยเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่เหรียญใช่ไหม <laughs> ร้อยบาท
บาท ตังค์อะมีเป็นร้อย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ในตัวห้างมารีนาเบย์แซน น้องปลาเอื้อยก็ช็อปเมื่อกี้ก็เข้าอะไรมาบ้างนะ หลุยส์วิตตอง กุชชี่
จ้า
ชาแนล ตอนนี้เรากลับมาที่พักแล้วหิวมากนะครับ รู้สึกแบบว่า มันไม่ไหวอ่ะ มันต้องมากินอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แถวแถวโรงแรม และสิ่งที่เรากินก็คือโรตีปาต้านะครับ อร่อยสลับ เยี่ยม โอ้โห เป็นยังไง very good
อร่อย
หลับฝันดีแล้วยังคืนนี้
ฝันดีแล้วค่ะ
ฝันดีแล้วราตรีสวัสดิ์